เอาละครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox Map HIDE กันนะครับผม ก่อนจะเริ่มเกมก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคแต่ว่าผมแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยครับผม อย่างแรกเลยคือต้อง โหวตก่อนว่าจะเล่นแผนที่ไหนครับผม ผมคิดว่าน่าจะเอา ป้อมฤดูหนาวดีกว่ามั้งเพราะว่ามันมีเขา ผมคิดว่าถ้าแบบเราซ่อนในเขามันน่าจะง่ายครับผม เหมือนคนหาจะต้อง สุ่มครับผม โอเคสุ่มครับผม โอเคครับสำหรับวิธีการเล่นก็คือต้องซ่อนก่อนเพราะฉะนั้นเรามาหาที่ซ่อนกันดีกว่าครับผม ก็สำหรับวิธีการเล่นก็คือซ่อน มีแค่นี้เลยครับผม ซ่อนจนกว่าเวลาจะหมดครับผม ใช่มันก็คล้ายเกมซ่อนแอบไว้แหละครับผม แต่ว่าคนหาจะเป็น monster ครับผมแล้วก็ถ้าว่าคนหาเจอเราเราก็สามารถหนีได้อยู่ครับผม แล้วก็จากที่ผมรู้มานะครับผมเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันจะ ซ่อนยากขึ้นเรื่อยๆครับผม โอเค ผมคิดว่าซ่อนตรงนี้ก่อนดีกว่า ทริคในการเล่นก็คือยิ่งซ่อนในเขายิ่งดีครับผม เพราะว่าคนหาจะสามารถทำลาย บล็อกต่างๆได้ครับผม โอเคตอนนี้ผมยังไม่เห็นคนหาผม เท่าที่รู้นะครับผมคนหานี่จะเป็นแบบ หัวแล้วก็แขนที่ลอยครับผม โอเคผมเปลี่ยนไปซ่อนใต้ภูเขาดีกว่า โอเคผมจะ หลบอยู่ตรงนี้ครับผม ที่ผมย้ายมาซ่อนในเขาเพราะว่า ไอ้คนหาสามารถทำลายบล็อกได้นั่นแหละครับ ที่ผมบอกไปโอเค ตอนนี้เราก็ซ่อนจนกว่าจะเจอ ดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวทำไมอยู่ดีตัวผมมีสีแดง อ๋อตามที่ผมบอกไปเลยครับผมยิ่งซ่อนนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งซ่อนยากขึ้นผม เหมือน เรดาร์เหมือนฆาตกรเอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนคนหาจะเปิดเรดาร์ผม ทำให้รู้ว่าตำแหน่งคนซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง หวังว่ามันจะยังไม่หาผมหรอก โอเคตอนนี้2 นาทีผ่านไปอุ๊ย monster พิเศษ โอเคตอนนี้ monster พิเศษเกิดแล้วครับผม น่าจะมีแค่ monster พิเศษอุ๊ยเดี๋ยวระเบิดเหรอ เอ้ยเหมือนระเบิดจะ summon ด้วยครับผม โอเคเหมือนแผนซ่อนใต้ภูเขาของมันจะดีครับผมเพราะว่าถ้าว่าระเบิดมัน summon แบบ drop ลงมาจากฟ้า หมายความว่าเราจะได้เปรียบผมเพราะว่าภูเขาสูงหลายชั้น ทำให้ระเบิดมาถึงเราไม่ได้ครับผม เนี่ยข้อดีของการซ่อนใต้ภูเขาโคตรฉลาดเลยโอเค ซ่อนต่อดีกว่า ตอนนี้ก็เหลืออีก เกือบจะหมดเวลาแล้วครับผมอุ๊ยระเบิด มันมาหน้าถ้ำผม เอาล่ะ อีก1 นาที ผมว่าผมจะอยู่ถึงจนหมดเวลามั้ง โอเค ตอนนี้ เหลืออีก ไม่กี่วิแล้วผมก็ใกล้จะหมดเวลา แล้วครับผม เอาละก็ เป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะหาเจอไหม แต่ว่าผมซ่อนอยู่ในถ้ำแบบนี้มันก็ ปลอดภัยอยู่แหละครับ นอกจากว่าฆาตกรจะไม่ใช่ดินอกจากว่าคนหาจะรู้ตำแหน่งผมครับ แต่ก็หวังว่าจะไม่รู้ตำแหน่ง โอเค30วิสุดท้าย อุ๊ย โอเค ตอนนี้ เรดาร์เปิดอีกแล้วครับตอนนี้คนหาน่าจะรู้ตำแหน่งแล้วครับ อุ๊ยอุ๊ยเมื่อกี้ กล้ามเบิ่มมาละ โอเคผมจูฆาตกร จุก โอเคมันมาตามผม จูแบบมีสเต็ปครับผมอุ้ยอุ้ย <laughs> เหมือนมันจะตามผมไม่ทันครับผม โอเค <laughs> จับไม่ได้ดิ <laughs> โอเคตอนนี้ผมก็ชนะเรียบร้อยครับผม เอาล่ะวันนี้เป้าหมายก็คือ ชนะสัก3ตาครับผม ใช่ ถ้าว่าเราชนะครบ3ตาเมื่อไหร่ก็ คลิปจบครับผมโอเค เริ่มกันต่อเลยดีกว่าครับ ผมคิดว่า เอา ด่านที่มันเอาแผนที่ที่มันมีภูเขาอะครับผมแบบภูเขาแบบใหญ่ๆครับผม มันจะง่ายต่อการซ่อนมากยิ่งมีแบบแคบๆในภูเขายิ่งดีครับผม เพราะว่าจากที่ดูมาฆาตกรตัวก็เบิ่มอยู่ครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเค วงล้อหมุนละ โอเคผมไม่ได้เป็นโอเคดีดีครับผมชอบการซ่อนใช่ผมชอบการซ่อนครับ เพราะฉะนั้น หาที่ซ่อนต่อดีกว่าครับ โอเคมีลาวาด้วยไม่รู้ว่าโดนแล้วจะสู่ขิตไหมแต่ ซ่อนในภูเขาดีกว่า ว่า ลงไปซ่อนข้างล่างดีกว่า ผมว่ายิ่งอยู่ข้างล่างยิ่งดีเลยครับภูเขาหนาๆอุ๊ยคนก็ลงมาเยอะดีนี้นี่หว่า ซ่อนให้หาแต่คนดีมันเนี่ย โอเค ผมคิดว่าซ่อนตามที่มันเป็นธรรมชาตินิดหนึ่งครับผม คนหาจะได้ตายใจ อ๋อผมนึกออกละ ผมว่าซ่อนตามแบบนี้ดีกว่า หลบตามขอบอุ๊บมัน โอเคมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ได้ผลได้ผลนี่เห็นไหมครับ เหมือนคนหาจะสนใจสิ่งก่อสร้างมากกว่าของธรรมชาติผม โอเคตอนนี้มันไปตรงอื่นละ เยี่ยมเลย ที่ของผมนี่มันดีจริงๆเลย เอาละซ่อนที่ไหนปลอดภัยสุดก็คือซ่อนในถ้ำนั่นแหละครับ ซ่อนในถ้ำในภูเขา ยิ่งแบบแคบๆยิ่งดีครับ โอเค ตอนนี้ก็รอครับผม ตอนนี้คนหาแบบกำลังไล่ล่ามันเลยครับ นี่มาละมาละ โอเคโอเคเรดาร์เปิดละ มันจะสนใจผมไหมเนี่ย โอ้มีสองคนนี่ว่ะ มีสองตัวมีสองตัว แย่ละแย่ละ มีสองตัว โอเคโอเคโอเคตอนนี้ยังเนียนอยู่ ถ้าบอกมาทางนี้ผมก็จะหลบไปอีกด้านหนึ่งของเสาผม โอเคโอเค ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยอยู่ โอเค2 นาทีผ่านไปละตอนนี้อันตรายด้านจะเกิดใช่ monster พิเศษโอเค ตอนนี้ระเบิดมันก็น่าจะ drop แหละ ใช่ปะ โอเคใช่จริงใช่จริงนะระเบิด drop เอาละ ตอนนี้ก็รอ ดูท่าทีว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันมาแบบ ไปละไปละผมไปละ วิ่งวิ่งฝ่าดงครับ มันมาทางผมมันมาทางผมโอเคโอเค โอเค ตอนนี้ผมจูเรียบร้อย อยู่แคบๆไว้ครับผม มันมาสองตัวมันมาสองตัว โอ้โหระเบิดขวางหน้าระเบิดขวางหน้าทำไงดีทำไงดี โอเคไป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  อะละตอนนี้ เราขึ้นบันไดเลยดีกว่า ขึ้นไปข้างบนโห อู้หล่นได้พังมันได้พังอู้เกือบตกแล้ววะ โอเคโอเค หาที่ปลอดภัยซ่อนข้างล่างต่อดีกว่า อู้ระเบิด โอเคโอเคปลอดรอดรอดรอดผมว่าไปหลบข้างๆตรงนี้ดีกว่า มีโอกาสรอดสูงครับผม นอกจากว่ามันจะต่อยทะลุมาหาผมตรงๆครับผม โอเคตอนนี้ผมมั่นใจแล้วครับผมว่าตรงนี้ปลอดภัย ตอนนี้เรดาร์ผมมันเปิดแล้วครับ คนที่รอดตอนนี้ก็มีแค่3คนครับผมก็คือผมกับอีก2คน หวังว่าผมจะมีชีวิตรอดอยู่อีก15วิที่เหลือ โอเคผม ยั่วมันดีกว่าให้มันมาหาผมผม ดูเหมือนมันจะไม่มาเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมรอชนะเลยดีกว่าผมสำหรับรอบนี้ เอาละเรียบร้อยครับผม ก็ชนะรอบ2ไปเรียบร้อยผมตอนนี้ก็เหลืออีกรอบเดียวก็ น่าจะจบคลิปได้แล้วผมโอเค เอาล่ะ เดี๋ยวขอดูร้านค้าก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรอบที่3กันเลยดีกว่าครับ รอบสุดท้ายเอาล่ะ ก็จบคลิปนี้ โอเค เหมือนผม ไม่ได้เป็นเรื่อง อ่ะ ดีดีดีผมชอบการซ่อนครับ โอเค ผมคิดว่าในแบบนี้ต้องหาถ้ำแล้ว ผมว่าตรงนี้มันดูสิ่งก่อสร้างเกินไป เพราะฉะนั้นหาที่อื่นครับ โอเค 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 เดี๋ยวเอาตรงนี้เดี๋ยว เจอแล้วเจอแล้ว ถ้ำแคบๆที่ผมว่า นี่แหละ นี่แหละ ได้เลยครับผม ได้ที่ซ่อนแล้วครับผม ผมคิดว่าซ่อนตรงนี้จะปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็ดูว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ได้ครับผม โอเค ผมมองว่ามันจะ ไม่รู้หรอกมั้ง โอเค เดี๋ยวผม ยืนดูเรื่อยๆจนกว่าจะมีอะไรดีกว่าครับผม ตอนนี้2 นาที ผ่านไปก็ยัง ไม่เจออุ๊ย โอเค ตอนนี้เรดาร์บอกแล้วผมว่าผมอยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็ต้อง อ๋อ อ๋อ มีห้องลับซ่อนตรงนี้ด้วยผม ที่ซ่อนลับ โอเค เอาไว้ยามจำเป็นแล้วกันครับผม ผมจะออกไปดูท่าทีข้างนอกก่อน โอเค ตอนนี้ ยังไม่มีอะไรบอกผมครับผมว่า ไอ้นั่นมาครับ โอเค monster พิเศษ ล่ะ คลิปนี้มันจะจบไวไปไหมเนี่ย <laughs> ผมซ่อนโคตรเก่งครับ โอเค ล่ะ เหมือนตอนนี้ยังไม่มีอะไร โอเค ตอนนี้มันมายัง โอเค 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 ตอนนี้ยังไม่มาโอ้ อ๋อ ระเบิดตรงนั้น โอเค โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ เอ้ย ทำไม ข้างบนมันโดนเจาะ โอเค มันมาแล้ว โอเค โอเค ถ้าว่าข้างบนโดนทำลายแสดงว่าน่าจะมาแล้วครับ ตอนนี้ก็มีระเบิดลงมาแล้วด้วย เอาละภูเขาเริ่ม เดี๋ยวก่อนนะ โมไอมาทำอะไรที่นี่ น่าจะเป็น skin ของคนหา โอเค โอเค โมไอมาแล้ว โมไอมาแล้ว <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้โมไอน่าจะกำลังจะเจาะหาเรา ตอนนี้ผมก็ไปละ <laughs> ยังไงตรงนั้นก็ไม่รอดอยู่แล้วครับรีบขึ้นเร็ว ละ ปึ๊บ ขึ้น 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 โอเค ตอนนี้ต้องรีบหาถ้ำอื่นซ่อนครับ ระเบิดตกลงมาเต็มเลย เอาล่ะผมว่าหนีพ้นละโอเคหนีพ้นแล้วครับผม ทีนี้ก็พยายามหารูอื่นต่อครับผม แต่ตอนนี้น่าจะโดนทำลายหมดละ หรือเอาตรงนี้ดิโอเคตรงนี้แหละแค่ดิไม่น่าปลอดภัยละ โอเค ตอนนี้ไปซ่อนตรงอื่นก่อน เอาละ โอเคโอเคโอเค ระเบิดโอเคไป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 เอาล่ะ ซ่อนตรงที่มันมีเสาเยอะแบบนี้ผมว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ครับ โอเคโมไอมาอีกโมไอมาอีก <laughs> โอเคมันไม่มาโอเคมันไม่มา ไม่มาก็ผีละ <laughs> มันมาแล้วมันมาไม่ โอเคโอเคโอเค อ่ะล่ะ โมไอตามไม่ทันผมตอนนี้รอดครับผมโอเคมันจบโคตรง่ายเลยเพราะฉะนั้น อ่ะล่ะ เดี๋ยวอาจจะมีรอบพิเศษกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเล่นโคตรง่ายเลยครับ ซ่อนโคตรง่ายเลยโอเค งั้นเล่นต่ออีกสักรอบดีกว่าโอเคครับผม ตอนนี้เหมือนจะเป็นรอบพิเศษจริงด้วยครับผม โอเค รอบโหมดติดเชื้อ ก็น่าจะตายแล้วกลายเป็น monster แหละครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ เล่นเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่า map นี้คืออะไรแล้ว เอาล่ะโอเคเกิดแบบนี้น่าจะต้องหาภูเขาแล้วครับผมโอเคตรงนี้เจอละ ต้องมาตรงนี้ โอเค น่าจะอยู่เขตภูเขาแล้วครับผม แต่มันยังดูแบบ ไม่เนียนไปครับผมเพราะฉะนั้นลงไปหาข้างล่างดีกว่า โอเคผมคิดว่าซ่อนตรงขอบแบบนี้ดีไหมเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมองอะไรไม่เห็นครับผมเพราะฉะนั้นเข้าไปซ่อนในนี้ดีกว่า โอเค ดูกันว่ามีตรงไหนแอบได้บ้าง สูงๆแอบไม่ได้เลยเว้ย โอเคแต่ว่ามันมาข้างหลังก็จบเหมือนกันครับผมเพราะฉะนั้น ตรง นี้ก็ไม่น่าจะปลอดภัยครับเพราะฉะนั้น ถ้าว่าผมลากส่งหัวใจไม่ดีก็อาจจะต้องย้ายที่ครับ เอาล่ะ ลองตรงนี้ดู ตรงนี้ มันก็แอบได้อยู่นะแต่ไม่ค่อยเนียนครับ ใช่มันโคตรไม่เนียนอย่างแรงเลยครับผมเพราะฉะนั้น ลอง ไปที่เดิมดีกว่าแต่ว่าผมจะซ่อนใต้บันได เอาล่ะ หรือว่าจะซ่อนตรงนี้ก่อนดีวะงั้น ตรงนี้ก่อนดีกว่า เอาล่ะ โอเคโอเคซ่อนตรงนี้อะ รู้สึกไม่ค่อย work แฮะ ซ่อนแบบ เอาแบบให้มองเห็นดีกว่า เฮ้ยแต่ว่าโหมดพิเศษมันก็ใช้เวลาไม่เยอะนี่หว่า โอเค เพราะฉะนั้นถ้าว่าจบรอบพิเศษแล้วก็อาจจะจบคลิปได้เลยโอเค ก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อให้ผมอยู่รอดจนจบครับผม จะว่าไปตั้งแต่ที่เล่นมายังไม่เห็นสักตัวเลย โอเคเพราะฉะนั้น ผมก็จะซ่อนต่อไปแล้วกันครับ เอาละโอเคโอเค ตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนบุกมาครับเพราะฉะนั้นก็ วางใจได้อยู่ว่าจะรอดครับเพราะว่าตอนนี้เหลืออีกตั้ง11คน เพราะฉะนั้น monster ที่มีอยู่ตอนนี้ก็น่าจะ6ตัวเฉยๆครับ รวมที่มี2ตัวอยู่แล้วครับโอเค เอาละตอนนี้เหลืออีกไม่กี่วิอะทำไมมันง่ายจังวะ ทำไมเดี๋ยว แป๊บเดียวมันเหลือ9คนเหลือ8คนเลยวะโคตรไว แต่ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าน่าจะรอดแล้วครับผมเอาละ โอเคเหมือนจะรอดละ เอาละชนะได้ตั้ง300เลยทำไมอันนี้มันดูแบบ มันดูง่ายกว่าโหมดธรรมดาเยอะเลยนะครับผมไอโหมดติดเชื้อเนี่ย โอเคก็จบรอบพิเศษไปแล้วนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จบแล้วด้วยครับผมเพราะว่ารอบพิเศษเราเล่นจบละโอเค สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคโชคดีครับผมทุกคน